พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สี่ ศิลปะ สาระดนตรี
จังหวะ ทำนอง ประโยคเพลง จังหวะเพลง จังหวะหมายถึงการจัดเรียงของเสียง ซึ่งมีความสั้นยาวแตกต่างกัน จังหวะจึงนับว่าเป็นสิ่งสำคัญในการเล่นดนตรีและร้องเพลง จังหวะที่ได้ยินในเพลงซึ่งมีทั้งจังหวะช้าและจังหวะเร็ว จังหวะที่แตกต่างกันจะมีความรู้สึกที่ต่างกันออกไปนะครับ อัตราจังหวะคือความช้าเร็วของจังหวะ อัตราจังหวะของเพลงไทยเดิมแบ่งออกเป็นสามชนิด ดังนี้ หนึ่ง อัตราจังหวะสามชั้น คืออัตราจังหวะที่มีจังหวะช้า สอง อัตราจังหวะสองชั้น คืออัตราจังหวะที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นจากอัตราจังหวะสามชั้น ดังนั้นอัตราจังหวะสองชั้นจึงมีจังหวะปานกลาง สาม อัตราจังหวะชั้นเดียว คืออัตราจังหวะที่มีความเร็วเพิ่มขึ้นจากอัตราจังหวะสองชั้น อัตราจังหวะชั้นเดียวจึงมีจังหวะเร็วนะครับ